อืมค่ะติดเมนค่ะต้นไม้ค่ะมึงรู้หุ่นกลางอะไรบ้างเนี่ยค่ะ มันก็ต้นไม้ ลูกๆมารอเบิ่งองค์หญิงพะนะ บ่ไปฮอดโรงเรียน <laughs> ลูกๆมาเบิ่งว่าจะรอเบิ่งองค์หญิงกันบ่ บ่ได้ไปฮอดโรงเรียนมานี่ลาลากับครูพะนะว่า ไปลาครูมาเบิ่งองค์หญิง สถานที่แคบค่ะเพราะว่า เรื่องต้นไม้นะครับ สถานที่คับแคบค่ะ ไอ้รถแถวนี้มีรถโดยสารมัน
บ่มีเด้ เป็นในบ้านนะ
บ่เบาเรียงนะแรมเพิ่ม
มี สิไปไส
ผมไปร้อยเอ็ด
บ่มีแล้วเนาะเฮ้อร้อยเอ็ด
ถ้าเขาไปต่อไส ถ้าเขาไปขี่อย่างก่อนนี่หม้องนี้อุทุมพรบ่
ร้อยเอ็ดคือไปยาก
ไปหม้องไหนเอาเว้าเว้ามาสิไปลง สิไปขอนแก่นพุ่นล่ะแต่ว่าเขาสิไปต่อโซนไสไปลงไส
ร้อยเอ็ดบ่มีรถไปไหม
มันไปลงไส
มันต้อง ไปเริ่มจากสุวรรณภูมิแล้วก็ไปเข้าร้อยเอ็ด
สุวรรณภูมิจากนี่มีรถไปบ่
สุวรรณภูมิก็บ่มีรถอีกบัดนี้
นั่นแล้ว
ผมเคยไปแล้วผมเคยต่อแล้วผมเคยลองแล้ว
อืม
ผมได้เอารถกระบะน่ะไปส่งไอ้น้องไปส่งอยู่ร้อยเอ็ดพู้นล่ะจั่งไปขอนแก่นจั่งไป
อืม นั่นแล้วมันไปยากล่ะ
กาฬสินธุ์ ไปยากอยู่หม้องนี้
ศรีสะเกษมีบ่รถศรีสะเกษ
ศรีสะเกษร้อยเอ็ด น่าสิมีอยู่นะจังหวัดเชื่อมจังหวัด
ว่ารถอำเภอไปในเมืองมันมีอยู่เดะเนาะ
บ่
หายาก
คือสิกลับคือสิไป
ไป ลาไปงานแต่งหลาน
สามสี่ เอาเสียงด้านนอกออกด้วย ช่วงนี้เปิด ให้พี่น้องร่วมทำบุญ สอยดาวทำบุญ ตักบาตรร้อยแปด ตักบาตรประจำวันเกิดเกิดวันไหนทำวันนั้นวันไหนไหนไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน แม้พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ ในภาคเช้าเราก็ได้ทำกิจกรรมในการเถราภิเษก สงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรให้กับ พระครูใหม่พระครูปุญญธรรมสุนทร จากคณะตำบลผือใหญ่หนองม้า ในช่วงนี้ ท่านก็ไปร่วมขบวนแห่ ไปรับพัดยศจากวัดบ้านโดดอุโบสถ ของวัดบ้านโดดเดินทางเข้าสู่ อำเภอโพธิสุวรรณมาทางบ้านจานบ้านเดือ และขบวนนางลำหกสิบกว่านางลำ ถวายการต้อนรับด้วยการฟ้อนลำ อันสวยงามโดยการจัดของ อาจารย์สถิตสอนศรี
มีการล้วงไหพร้อมนะค่ะสถานที่แคบมาก
ซึ่งท่านได้ดูแลกระบวนการนางลำ ตอนนี้ขบวนแห่พี่น้องอยากจะไปร่วม กับขบวนแห่ ของท่านพระครูปุญญธรรมสุนทร
จะพากันรอขบวนแห่นะคะนี่
อยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านผือ จะเดินทางลำจากโรงเรียนบ้านผือมาถึงวัดบ้านผือ ของเราในช่วงเช้า ในช่วงพิธีการทางสงฆ์ จะมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิบรูป โดยการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษพระครูศรีมงคลปริยัติกิจท่านได้มาเป็นองค์ประธานสงฆ์ ในภาคเช้าพี่น้องเกิดทำบุญแล้วเสยเสียงสีเสียงโชค ในส่วนของตักบาตรร้อยแปดถวายสังฆทาน ทำบุญเข้าวัด ช่วยเหลือซึ่ง เป็นการที่เราจะได้ทำบุญด้วย ทำบุญประจำวันเกิดตักบาตรร้อยแปดก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานคอยบริการบริการทุกระดับประทับใจ บริการด้วยตนเองก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะได้ ในภาคในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา ก็จะมีพิธีอ่านตาตั้ง ของพระครูปุญญธรรมสุนทร โดย ประธานฆราวาส ได้รับเกียรติจากนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิสุวรรณเป็นองค์ อ่านประกาศตาตั้งของพระครูปุญญธรรมสุนทรในช่วง เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
สถานที่คับแคบค่ะ
พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้งสิบรูปเจริญชัยมงคลคาถา
อยู่อำเภอศรี โพธิ์ศรีสุวรรณนะคะบ้านผือนะคะตำบลผือใหญ่เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการเจริญพุทธมนต์
ไม่ได้มองเพิ่นล้วงไหค่ะ
สวดธรรมจักรวัตนสูตร เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ถวายแด่ท่านพระครูปุญญธรรมสุนทรด้วย ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที ก็จะมีพิธีสู่ขวัญ สู่ขวัญท่านพระครูใหม่ นำโดยของท่านพระครู สุจิตโพธาลังการเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพร้อมด้วยคณะสงฆ์ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณก็จะได้ร่วมพร้อมด้วยคณะญาติโยม
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะคะแมลง
ก็จะได้ร่วมทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับหลวงพ่อด้วย
ทานฟรีนะคะแมลง ชมฟรีนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนองค์ที่ท่านได้รับในการองค์สู่ขวัญ
ฮักนะผือใหญ่
ก็พระมหาสมุทรานพงศ์ประภาโส เออรู้พระครู ที่พระครูองค์นี้ ทานจะได้มาเป็นองค์ทำพิธีบาสู่ขวัญด้วยในเวลา
อืม่ค่ะสถานที่ ยังว่าคับแคบอยู่ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยประมาณ ดังนั้นญาติโยมที่เตรียมตัวจะมารับขบวนแห่หลังจากรถขบวนแห่มาถึงหน้าวัดบ้านผือ พระครูปุญญธรรมสุนทรก็ท่านจะได้ลง จากรถพร้อมด้วยชุดปกติขาวทั้งหมดสิบคนด้วยกันสิบท่าน ก็จะได้ พาหลวงพ่อพร้อมตราตั้งพร้อมพระยศ จะเข้าสู่อุโบสถจากพระประธานในพระอุโบสถ หลังจากนั้นก็จะได้ไปกราบ ถวายบุรพาจารย์ที่เจดีย์ของวัดบ้านผือ เป็นบุรพาจารย์ที่ได้น้อมระลึกถึง
ก็บนรอบกาแฟค่ะ
ในคุณงามความดีบุญคุณเหล่านั้นที่ท่านมีอยู่ท่านได้สร้างท่านได้สั่งสม บุญมา ทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบันจนถึงเจ้าว่า องค์ปัจจุบันและก็ท่านเจ้าที่การคุณากรที่จะประโยชน์ท่านก็ได้ ขับเคลื่อนสร้างวัดแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดมีการสร้างเมรุมีการสร้าง
เรื่องเพิ่นจกให้ค่ะ
ศาลาธรรมสังเวช ฉะนั้น ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินทางมาช่วงนี้ก็รอเวลา
วัดแคบค่ะวันนี้วัดแคบด้วยค่ะ
เมื่อขบวนมาถึงหน้าวัดเราก็ไปต้อนรับ ไปถ่ายรูปตอนนี้เราก็พักผ่อนตามอัธยาศัย มีอะไรก็พูด พบปะกันอยากจะเก็บภาพภายใน บริเวณศาลาการประเรียนวัดบ้านผือก็เจริญพรในส่วนต่างๆตอนนี้ก็รอเวลาในภาคเช้าส่วนแม่ครัวคนสวยเตรียมภัตตาหาร สามเณรพระคุณเจ้า ที่ ศาลาการประเรียนด้วยทั้งหมดบอกไปแล้วเมื่อวานจัดห้าสำรับด้วยกัน คงจะเตรียมในภัตตาหารเพลด้วย ส่วนพระสงฆ์ที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ ท่านก็ได้เดินทางมาแล้วส่วนมัคคทายก
แค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไวยาวัจกรวัดก็ดูแลในส่วนของพระสงฆ์